มันก็คาอยู่นี้ประตูไม่เปิด อ่ะทีนี้มาดูวิธีใช้ปุ่มครับ ตัวปุ่มเนี่ย ถ้าเราไม่เหยียบเบรกนะพี่มันจะเป็นเหมือนเปิดกุญแจรถ กดหนึ่งครั้งเป็น เอ ที ซี เอ ที ซี ก็เปิดวิทยุฟังได้ชาร์จโทรศัพท์ได้ นะครับกดอีกครั้งหนึ่งเป็นไฟ on ครับไฟ on คือมันเปิดไฟหมดทุกอย่างเลย กดอีกครั้งปิดแบบนี้นะครับถ้าพี่จะสตาร์ทเครื่องพี่ต้องเหยียบเบรกด้วยแบบนี้พอเหยียบเบรกไฟตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าติดค้างที่แตะหนึ่งที สตาร์ทเครื่องให้ ดับเครื่องทำเหมือนเดิมครับเหยียบเบรกแล้วก็แตะถ้าในระหว่างสตาร์ทเนี่ยถ้าพี่ไม่ไม่เหยียบเบรกนะตัวนี้มันแตะได้ไม่มีอะไรแตะได้เฉยๆเลยถ้าพี่สตาร์ทกดอย่างนี้ อย่างนี้ครับ ครับแล้วก็ตัวปุ่มเนี่ยเป็นการขโมยนะพี่ถ้าพี่ล็อกไว้ นะเราล็อกไว้แบบเนี้ย แล้วเราไม่คลายล็อกรีโมทถ้ารีโมทมันล็อกอยู่พี่สตาร์ทไม่ได้ใช้ไม่ได้ มันจะไม่ให้ใช้แบบนี้นะครับ รถต้องคลายล็อกอยู่ จะสตาร์ทได้แบบนี้ แล้วก็ ตัวนี้ถ้าพี่ขับรถมาใช่ไหมขับรถมาปุ๊บพี่ดับเครื่องลงจากรถ แล้วถ้าพี่ไม่ล็อกรถเลยพี่ถือรีโมทเดินห่างจากรถไปสองตัวเลย ประมาณสักสามเมตรครับพี่ถ้าพี่ไม่ล็อกเลยนะ แต่มัน auto lock ให้ auto lock ให้แบบนี้ ครับแล้วก็ถ้าพี่ถือรีโมทเนี่ยสองตัวเลยนะพี่ตัวไหนก็ได้ ถือเข้ามาใกล้รถระยะหนึ่งเมตรประมาณเมตรหนึ่ง แบบนี้เราจะคลายล็อกขึ้นรถได้เลยไม่ต้องทำอะไร
ต้องใช้คู่กันเลย
ใช้ใช้ทีละตัวครับตัวตัวหนึ่งหนึ่งใช้ได้ทีละตัว จะใช้สองตัวก็
ไม่ว่าต้องใช้สองตัว
ทีเดียวครับตัวเดียวแต่ว่ามันต้องไม่อยู่ใกล้รถทั้งสองตัวเลยไงถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในรถอะมันจะไม่ทำงาน แล้วก็ทีนี้ มันจะมีสวิตช์ emergency อยู่ข้างในถ้าพี่ล็อกไว้ มีสามปุ่มนะพี่ล็อกตรงนี้สามลูกมันเลยล็อกแล้วมีคลายล็อกตัวนี้สตาร์ทเครื่องนะครับ ถ้าจะสตาร์ทเครื่องนอกรถรถที่ต้องล็อกอยู่ถ้าคลายล็อกแล้วมันจะสตาร์ทไม่ได้ครับก็คือรถต้องล็อกอยู่แบบนี้กดปุ่มบนสุดเลยครับสตาร์ทเครื่องนอกรถก็กดนี่เลยค้างไว้ห้าวิ พอครบห้าวิก็ปล่อยเลยเดี๋ยวเขาสตาร์ทเอง ถ้าเรากดสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทแล้วเราไม่ทำอะไรกับรถเลย ประมาณสิบนาทีผมก็ดับเครื่องเอง ก็ดับของมันไปเองแต่ถ้าเราสตาร์ทเสร็จเรากดปุ่มคลายล็อกแล้วขึ้นไปขับรถที่นี่มันไม่ดับแล้วมันขับได้เลย นะครับถ้าจะดับก็ต้องดับจากข้างในตรงนี้นะครับตัวนี้รีโมทมีดอกกุญแจซ่อนอยู่ข้างในนะชักออกมาได้นะ สไลด์ไปด้านข้างนะครับ สไลด์ไปด้านข้างเอาดอกออกได้ นะด้านบน เอาออกมาแบบนี้ สไลด์ไปปุ๊บมันก็จะออกมา อันนี้ก็ล็อกไว้อันนี้เป็นดันล็อกอันนี้จะเอาดอกออกด้านนี้ แล้วก็ คลายล็อก ถ้าเราไม่คลายล็อกเลยมันจะมันจะอยู่เงี้ยสิบนาทีผมก็ดับแต่ถ้าเราจะดับก่อนเลยเรากดปุ่มข้างบนค้างไว้ครับ ค้างไว้เดี๋ยวก็ดับเลย นะครับเครื่องดับแต่ประตูไม่เปิดนะ